สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งวันนี้แน่นอนครับเราก็จะอัปเดตเรื่องของกุนซือคนใหม่ของเชลซีครับ ไปดูกันว่าเป็นใครที่ขึ้นมาเต็งหนึ่งในตอนนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ขอบคุณทางด้านของ Suzuki Swift GL Next ครับ Next to the Edge ครับใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งก็แนะนำเลยครับ ก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์มานีออร์แกนิกครับผลิตภัณฑ์ธรรมชาติสำหรับแม่และเด็กนะครับก็มีจำหน่ายแล้วที่ Shopee Lazada แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ ก็ข่าวที่น่าสนใจครับมาเริ่มจากทาง Daily Mail ครับบอกว่าเมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยท็อดโบลี่ต้อนรับมิเคโลมูดริกและทีมที่ปรึกษาของเขา แล้วก็พาทั้งมูดริกแล้วก็ที่ปรึกษาเนี่ยเข้ามาในห้องแต่งตัวของทีมในวันที่เชลซีเอาชนะคริสตัลพาเลซซึ่งผู้เล่นและทีมงานบางคนตกใจเลยครับเมื่อเห็นโบลี่และมูดริกรวมไปถึงที่ปรึกษาเนี่ยได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้องแต่งตัวในวันที่เกมนั้นลงเตะนะครับก็ปกติแล้วเนี่ยวันที่ลงเตะเกมแบบนี้เนี่ยเขาจะให้ความเป็นส่วนตัวกับผู้เล่นโค้ชแล้วก็ทีมงานนะครับแต่ปรากฏว่าทางท็อดโบลี่นี่ลงไปเฉยเลยนะครับบางทีอาจจะไม่รู้มารยาทนะสำหรับทางท็อดโบลี่นะครับ ขณะเดียวกันเมสันเมาส์ครับออกมาประกาศเลิกเล่น Twitter ครับเขาบอกว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมมีความสุขมากที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณบน Twitter แต่มันน่าเศร้าที่แพลตฟอร์มนี้กำลังจะเปลี่ยนไปแล้วผมจึงตัดสินใจลบบัญชีผมทิ้งพวกคุณยังสามารถเชื่อมต่อกับผมบนแพลตฟอร์มอื่นได้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ลงชื่อเมสันเมาส์นะครับก็สงสัยคงจะโดน แฟนๆในทวิตด่าหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่าแกเลิกเล่นเลยดีกว่านะครับขณะที่ The Athletic ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมพบกับเร็กซ์แฮมครับทีมนอกลีกที่มีไรอันเรโนเป็นเจ้าของทีมโดยจะพบกันในเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาครับในวันที่ 19 กรกฎาคมเกมนี้จะลงเล่นต่อหน้าแฟนบอล 50,000 คนในสนาม เคเนนสเตเดียมนะครับที่มหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนานะครับก็เตรียมจัดโปรแกรมทัวร์ปรีซีซั่นแล้วนะสำหรับทางฝั่งของเชลซีนะครับ ก็แมตช์ปรีซีซั่นเนี่ยจะเพิ่มเติมจะได้รับการยืนยันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับ ขณะเดียวกันครับเกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซีจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมเนี่ยจะลงสนามกันในวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมลงเล่นกันเวลาบ่าย 4 โมงตามเวลาอังกฤษนะครับ ส่วนเรื่องของโค้ชหรือว่าเรื่องราวทั่วไปครับก็ติดตามฟังกันต่อได้เลยนะฮะเรื่องการซื้อขายย้ายทีมครับมีรายงานครับจาก The Evening Standard ครับบอกว่าพูลิซิช ซีเยก คูลิบาลี ลอฟตัสชีก กาลาเกอร์ ลูกาคูและโอบาเมยองอาจถูกขายออกไปก่อน30มิถุนายนนี้เพื่อให้รอดจากการโดนกฎ Financial Fair Play นะครับก็แต่ละคนชื่อที่เอ่ยออกมาเนี่ยก็ดูแล้วผมว่าแฟนเชลซีน่าจะเดาไม่ยากนะครับเพราะไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อที่เป็น ผู้เล่นตัวหลักจะมีแค่คาริดูคูลิบาลีเท่านั้นแหละที่แฟนเชลซีคงจะนึกเสียดายนิดหน่อยนะฮะขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าไม่มั่นใจในเรื่องที่เชลซีจำเป็นต้องขายนักเตะออกไปครับเพราะกฎ Financial Fair Play เพราะว่าเชลซีมั่นใจ 100% กับโปรเจกต์ของพวกเขา พวกเขาต้องขายนักเตะออกไปก็จริงแต่นั่นก็เป็นแผนที่วางไว้แต่แรกอยู่แล้วนะครับ ขณะที่กิฟมีสปอร์ตครับรายงานว่าแมนซิตี้เนี่ยยังคงต้องการเซ็นสัญญากับมาเตโอ โควาซิชและจูดเบลลิงแฮมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ นอกจากนี้โรมาโน่ครับรายงานว่าแม้ว่าจูเลียน นาเกลส์มันน์เนี่ยจะยังคงเป็นตัวเต็งที่จะเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของเชลซีตั้งแต่เดือนมีนาคมการเจรจากับหลุยส์ เอนริเก้ยังอยู่ในโหมด standby ครับและคาดว่าจะไม่มีความคืบหน้าหลังจากการเจรจาที่ลอนดอนซึ่งเชลซีเนี่ยลดความสนใจในตัวของหลุยส์ เอนริเก้จริงๆตามที่แมตต์ลอบอกนะครับแมตต์ลอนี่เป็นคนนำเสนอก่อนนะครับแล้วก็โรมาโน่ก็ออกมายืนยันนะว่าเชลซีเนี่ยเหมือนจะเรียกว่าลดทอนความสนใจในตัวของหลุยส์ เอนริเก้นะครับขณะที่โรมาโน่ก็รายงานครับว่าบาเยิร์นเนี่ยจะไม่สร้างปัญหากับเชลซีหากทีมสิงห์บลูต้องการดึงตัวนาเกลส์มันนะครับก็ต้องบอกแฟนสิงห์บลูนะครับว่านาเกลส์มันเนี่ยถึงจะโดนปลด จากไบเยิร์นมิวนิกแต่แกยังมีสัญญาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดตรงนี้หลายคนมองว่าอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่บาเยิร์นบอกว่าจะไม่สร้างปัญหาตรงนี้แน่นอนก็คงจะเคลียร์กันเรื่องของทางด้าน ค่าฉีกสัญญาหรืออะไรกันก็ว่ากันไปนะฮะ ขณะที่เดอะซันบอกว่าแฟนสาวของยูเลียน นาเกลส์มันครับได้พักการเปลี่ยนงานไว้ก่อนครับโดยตัวเธอในตอนแรกเนี่ยเตรียมเข้ารับงานตำแหน่งใหม่ในบริษัท BMW ที่เมืองมิวนิกในวันที่1เมษายนที่ผ่านมานะครับ ก็อาจจะพักงานเพื่อมาลอนดอนหรือเปล่าอะไรลักษณะแบบนั้นนะฮะ ส่วนฟุตบอลลอนดอนครับรายงานว่าเชลซีต้องการพูดคุยกับกุนซือรายอื่นๆก่อนตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายโดยหนึ่งในนั้นเนี่ยมีชื่อของลูเซโน สปาเลติกุนซือของทีมนาโปลีด้วยนะครับ ขณะที่ฝั่งของ Sky Sport ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ทำการพูดคุยเบื้องต้นกับมาริโซ โปเชตติโนแล้วก็เดลี่มิลเลอร์ก็รายงานครับว่าโปเชตติโนเนี่ยเข้าเจรจากับเชลซีแล้วในโอกาสการเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่นะครับ ฝั่งของโรมาโน่ว่าอย่างไรครับเกี่ยวกับโปเชติโน่ครับเขาบอกว่าเชลซีได้ติดต่อกับมาริโซโปเชติโน่ไปด้วยเมื่อ 2-3 วันก่อนครับนี่เป็นการติดต่อโดยตรงครั้งแรกหลังจากเขาเนี่ยอยู่ในรายชื่อแคนดิเดตเมื่อช่วงซัมเมอร์ยังไม่มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่านี้ครับยูเลียน นาเกลส์มันน์ก็ยังเป็นตัวเต็งอยู่การพูดคุยจะดำเนินกันต่อไปเพราะเชลซีมั่นใจ 100% ก่อนตัดสินใจนะครับคือเชลซีต้องการให้มั่นใจก่อนครับถึงจะตัดสินใจแต่ว่าตอนนี้ถ้าสังเกตข่าวดีๆฮะ ยูเลียน นาเกลส์มันน์กับมาริโซโปเชติโน่คือ2คนที่มีโอกาสนะครับส่วนรูเบน อโมริมกับทางหลุยส์ เอนริเก้เนี่ยอาจจะดูยากขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ ซึ่ง Goal.com ก็รายงานลักษณะแบบนั้นครับบอกว่าหลุยส์ เอนริเก้ไม่ได้อยู่เป็นตัวเต็งในตำแหน่งหัวหน้าโค้ชของเชลซีอีกแล้วนะครับโดยตอนนี้เชลซีติดต่อกับนาเกลส์มันน์และโปเชติโน่อยู่นะครับ ขณะที่นิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยบรรลุข้อตกลงจ่ายเงินชดเชยครับเกือบประมาณ1ล้านปอนด์ให้กับเชลซีในการดึงตัวแอนโทนีแบร์รี่ไปร่วมงานกับโทมัสทูเคิลนะครับซึ่งไซมอนจอห์นสันก็รายงานคล้ายกันครับว่าทางฝั่งของ บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยได้จ่ายเงินประมาณ1ล้านปอนด์นะครับในการดึงแอนโทนีแบร์รี่ไปเสริมทัพกับทางด้านของ โทมัสทูเคิลในทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับแมนยูไนเต็ดเมื่อวานนี้โดนไป3เม็ดเรียบร้อยครับไปเยือนเซบีย่าเจอเจ้าพ่อยูโรป้าเข้าไปก็แมนยูไนเต็ดตกรอบนะครับ ขณะที่ ในคอนเฟอเรนซ์ก็โรม่านะครับที่ เข้ารอบต่อเวลานะครับแล้วก็มีเวสต์แฮมที่เข้ารอบเช่นกันนะครับที่เหลือเนี่ยข่าวใหญ่เกือบลืมพูดเลยเรื่องของยูเวนตุสครับ หลังจากที่โดนตัด15แต้มแล้วก็ยื่นอุทธรณ์ปรากฏว่าล่าสุดครับผลอุทธรณ์เป็นผลนะครับทำให้15แต้มที่โดนตัดเนี่ยยูเวนตุสก็กลับมาได้15แต้มนั้นนะฮะก็เลยทำให้ตอนนี้ยูเวนตุสกระโดดขึ้นมาอยู่ในอันดับที่3นะครับก็มี59แต้มแล้วก็ถีบโรม่าไปอยู่อันดับ4มิลานอันดับ5และอินเตอร์อันดับ6นะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆติดตามข่าวเรื่องโค้ชของเชลซีเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไปตัดหลุยส์เอนริเก้ซะทีเดียวนะครับเพราะสุดท้ายแล้วซัมเมอร์เนี่ยหรือว่าการเจรจาไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรเกิดขึ้นบางทีนาเกลส์มันน์อาจจะยึกยักหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวอื่นๆเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วกลับไปหาเอนริเก้ก็เป็นไปได้ครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้ในไลฟ์ครับโลกของฟุตบอลเนี่ยตราบใดที่ยังเห็นโอเว่นใส่เสื้อแมนยูไนเต็ดได้หลุยส์ฟิโก้จากบาร์ซ่ามาอยู่มาดริดได้เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ